ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรไฟเขียวเปลี่ยนวิถีเกษตรไทย พร้อมหนุนเงินทุนขยายพื้นที่และเพิ่มมูลค่าการผลิตผ่านสินเชื่อ Green Credit ดอกเบี้ยต่ำผ่อนปรนให้แก่เกษตรกรด้านอินทรีย์ สนองนโยบายคสช.นายลักษณ์ วัจนานวัฒน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.พร้อมด้วยมูลนิธิอาจารย์จำเนียรสารนาค จัดระดมพลผู้นำเกษตรอินทรีย์ โรงเรียนชาวนา ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน เครือข่ายชาวนา สภาเกษตรแห่งชาติ ชมรมและสมาคมด้านเกษตรอินทรีย์ ร่วมเสวนากำหนดทิศทาง ขับเคลื่อนงานด้านเกษตรอินทรีย์อย่างเป็นรูปธรรมแบบครบวงจร เพื่อสร้างพลังการเปลี่ยนแปลงประเทศ สู่ความมั่นคงและยั่งยืน พร้อมสนับสนุนเงินทุนเพื่อขยายพื้นที่และการเพิ่มมูลค่าการผลิตผ่านโครงการสินเชื่อ Green Credit ด้านเงินทุนแบบครบวงจร ที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำ และเงื่อนไขที่สามารถผ่อนปรนให้กับเกษตรกร ชุมชนและสถาบันที่ร่วมกันผลิตสินค้าด้านเกษตรอินทรีย์ อีกทั้งเป็นการสนองตามนโยบายการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.อีกด้วย
ขณะนี้เนี่ยทางธนาคารก็จะได้นำเสนอคณะกรรมการธนาคารนะครับในเดือนหน้าเพื่อที่จะ ออกเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านสินเชื่อนะครับ ซึ่งเราใช้ชื่อว่าเป็น Green Credit นะครับซึ่งก็จะเป็นสินเชื่อที่จะมาสนับสนุนชุมชน ที่ทำในเรื่องของการผลิตนะฮะ ผลผลิต เกษตรอินทรีย์นะครับซึ่ง จะต้องมีการรับรองนะครับ ผลผลิตเหล่านั้นอย่างเป็นทางการนะครับจากส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่ง เงื่อนไขนะครับในการให้สินเชื่อเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะที่ ผ่อนปลนกว่านะครับสินเชื่อตามปกติของธนาคารโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการให้แรงจูงใจนะครับกับพี่น้องเกษตรกร ในรูปของอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงกว่าอัตราดอกเบี้ยปกตินะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งจะทำให้ต้นทุนในการผลิตนะครับเกษตรอินทรีย์ นั้นได้ลดต่ำลงด้วยซึ่งตรงนี้ก็ คงจะต้องรอมติคณะกรรมการธนาคารในเดือนถัดไปนะครับที่ทางเราจะได้ประกาศเรื่องนี้ออกมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับผม
อย่างไรก็ตามโครงการสินเชื่อ Green Credit คาดว่าจะออกในเดือนหน้านี้ แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างรอมติให้ครบก่อน โดยจำนวนเงินที่ใช้ในโครงการดังกล่าว ไม่ใช่จำนวนที่มากนัก ซึ่งจะยึดหลักแนวทางให้พึ่งตัวเองแบบเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการนี้เป็นเพียงทางเลือกส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนเกษตรกร เพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีเกษตรของประเทศให้มีการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างมีประสิทธิภาพ